นี่ไข่อะไรอะทุกคน
แม่
อ๋อ
เฮ้ย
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 นี่มันไข่อะไรบอกมานะคะ
เคี้ยวเคี้ยว
pandakookkook ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
วันนี้เราจะแกล้งพี่กุ๊กนี่ ไข่จระเข้ แล้วก็เราจะทำเป็นว่าเป็นไข่ของไข่ไก่พิเศษทุกคน พอพี่กุ๊กกินไปอะ พี่กุ๊กต้องอ๊วกแตกแน่เลยเพราะพี่กุ๊กอะกลัวพวกจิ้งจกตุ๊กแกด้วยทุกคนจระเข้มันก็เหมือนกันนั่นแหละ นี่ แกล้งเอาปนกับไข่ไก่ไปเลย ฝากกกด้วยนะจ๊ะน้องไก่ โอ้ไข่มันเริ่มเลยทุกคน เดี๋ยวรอพี่กุ๊กมา อีทุกคนถึงแล้ว หน้าบ้านพี่กุ๊ก วันนี้เป็นวันหยุดพอดีเลยแต่ว่าเดี๋ยวเรียกพี่กุ๊กออกมาดีกว่า มาแล้วมั้งโอ้โหปิดยาก พี่กุ๊กพี่กุ๊ก พี่กุ๊กอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ไม่อยู่
เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวทั้งสองตัวเลย เฮ้ยตัวนี้ก็น่ากลัว
หุยอะไรเนี่ย
เนี่ยพี่กุ๊กกุ๊กเนี่ย ดูดิ
โอ้ โหนี่ไข่อะไรอะทุกคน
แม่
ทำไมเขาแข็งอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมเขาสตันอย่างนั้นน่ะ
เขาตะลึงไข่ตัวเองไงพี่กุ๊กกุ๊ก
<laughs> เลิกลักเลยเหรอ
เออ
โอ้
แล้วเราจะเรียกว่าไข่อะไรดีเนี่ยพี่กุ๊ก
อืมเฮ้ยไข่ไก่อ่ะมันต้องเป็นสีเหมือนตัวเขานี่ต้องเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ
ใช่ อืม
ใช่ไหม
ใช่ ถ้าเป็ดบวกไก่ก็ต้องเป็นเป็นเข็ด
เป็นเข็ด
หรือหรือเป็นเป็นไป
เฮ้ย เฮ้ยงั้นเราอะให้เขากกดีกว่าเนาะ
โอ้ยพี่กุ๊กกุ๊ก หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าว
เอ้ยมาเนี่ยเดินมาตั้งไกลเนี่ยจากนู่นน่ะร้อยกิโลเมตรเลยอ่ะ
โอ้
วันเนี้ย
เฮ้ยลืมไปวันนี้ที่บ้านไฟดับอะค่ะ
อยากกินไข่เจียวฝีมือพี่กุ๊กกุ๊กอ่ะ
ไข่เจียวเหรอ
โอ้เนี่ยเนี่ยขอขอไข่น้องน้องน้องเกดน้องเป็ดน้องไก่เนี่ย
ขอหน่อยนะขอหน่อยนะ เอาไปแล้ว เฮ้ยนางไม่มองเลยอะ อีฟองเหรอ
นะ อืม ฟองเลยกินทั้งทีพี่กุ๊กกุ๊ก เหมือนเขาไม่ค่อยชอบเลยนะไอ้สองฟองเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออเหมือนเขาแบบเอาไปจากฉันก็ดีแล้วฉันระแวงอยู่ไม่รู้
โอ้
โอ้ยแพนด้ารอแล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ นี่หน้าบ้านเลยใช่ไหมคะ
เออแพนด้าเตรียมกระทะไว้รอเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
ยอดสุดยอด สุดยอดเลยแพนด้าเก่งมาก โอ้
เฮ้ยอยู่ได้ไม่ได้จะทอดได้กินอ่ะ
โอ้นั่นน่ะสิ
โอ้ย
โอ้
รอกินทั้งคู่เลยพี่กุ๊กกุ๊กเฮ้ย
โอ้ยแต่เนี่ยมันเหมือนไข่เป็ดมากเลยอะแต่ทุกคนดูสิเนื้อเขาอะ
เปลือกก็ไม่ใช่แล้วดูเปลือกหนาขนาดนี้พี่กุ๊ก
เอาเหรอ เฮ้ยแต่มันเหมือนไข่เป็ดทั่วไปนั่นแหละค่ะกินไปมันก็ไม่เป็นไรหรอก
มัน ไม่ใช่พี่กุ๊กกุ๊ก
ฮะ
นี่ไข่เป็ด นี่
โอ้
แตกต่างลองวัดดู เห็นไหม
เฮ้ย
บอกแล้วว่าไข่วิเศษ
นี่คือไข่เป็ดธรรมดาและนี่คือไข่วิเศษ
เออ ไข่ไก่ผสมเป็ดเลยพี่กุ๊ก
โอ
มัน้จะเป็นเหมือนพวกนั้นน่ะ อะไรนะ
แพนด้าดูดิ แพนด้าดูดู
เขาเรียก metahuman นะพี่กุ๊ก
โอ้โอ้แพนด้า
เป็นพวก ลูกครึ่งอะ
โอ้
ไข่ลูกครึ่ง
ไข่ลูกครึ่ง
เออนี่ไข่ครึ่งลูก
เอ้ย เฮ้ยทุกคนนี่เป็นครั้งแรกเลยอ่ะตอกเลยนะ เอออุ้ยไข่แข็งมาก โหไข่วิเศษ
อ้าหุย
อ๋อ
เฮ้ย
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 แต่แล้วนะ
อืม
หนึ่งสองสาม
โอ้โหโอ้ย
A few moments later.
อะไรเนี่ย
อะไรนะพี่กุ๊ก
อ่ะเราจะตักลงแล้วนะคะอ่ะ ปัง
โอ้
โอ้ไข่เจลลี่ สุดยอด วิทุกคน พี่ตากล้องกินก่อนได้ไหม
โอ้ไม่ได้ สุภาพบุรุษเขาให้ lady first พี่กุ๊ก
ผู้หญิงก่อนเหรอ
เออผู้หญิงก่อนผู้หญิงต้องชิมก่อนผมมียาพิษเหรอ โอ้ไม่ใช่หมายถึงว่าผู้ชายเสียสละให้ผู้หญิงได้ลองชิมก่อนไง
อืมดูดิ
ของอร่อยอ่ะพี่กุ๊ก
ดูสิคะซูมเข้ามาเนี่ยทุกคนจะเห็นนะ เนี่ย เหมือนเจลลี่มากเลยมันมีความดึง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 อะดึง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 อะดึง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 เนี่ย
เฮ้ย เนื้อสวยเลย
สวยเลยอะ
ใส่ซอสไหมนั่นนะมีซอสกับพริกไทยด้วย แต่เขาว่า
เครียด
จะกินให้รสชาติพี่กุ๊ก
อืม
ไม่ต้องใส่อะไรต้องสัมผัสรสสัมผัสแบบเนื้อของเขา เลือดของเขา โปรตีนของเขาพี่กุ๊ก คำโตๆพี่กุ๊ก
เราจะไม่อยากกินแล้วอะ
วิดูสิน่ากินจะตายเหมือนขนมโคกเลยพี่กุ๊ก เอาเลย โอ้ยท้องพี่ร้องแล้วเนี่ย
เออแล้ว เดี๋ยวเราแป๊บนึง ทุกคนนี่จะเป็นการกินไข่ ไข่แปลกๆครั้งแรกแล้วนะคะ
ไข่พิเศษพี่กุ๊ก
อะไรไข่วิเศษ
อืม
มันแปลกๆอะรู้สึก อะไร เอาตรงกรอบๆก่อนได้ไหม เอาตรงกรอบๆก่อนนะ
คำโตๆเออนั่นๆใส่เลยเข้าปากเลยคำโตๆเลย อืม โอ้ย อร่อยแน่เลย พี่กุ๊ก กินให้หมดกินหมดเสียดาย เคี้ยวด้วย
เย้มันมันอ่ะ
โอ้อร่อย เนี่ยแพนด้ายังอยากกินน่ะแพนด้ายังรอกินน่ะพี่กุ๊ก เห็นไหมดูดิแพนด้า แพนด้าไม่กินเลยพี่กุ๊ก
เฮ้ยทำไมอ่ะ นี่มันไข่อะไรบอกมานะคะ
เฮ้ย กินแต่ตรงสีแดงอ่ะสีเหลืองอ่ะยังไม่ได้กินเจลลี่สีขาวเลยชิมเจลลี่ขาวก่อน นี่เจลลี่ขาวก่อน เฮ้ยได้ได้เฮ้ยเหมือนวุ้นเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เริ่มแปลกๆแล้วอะ
เอาเลยโอ้ย เนี่ยหืม ไม่เห็นแล้วอยากกินแทนเลยเนี่ย
เอาแล้วนะ
เอาเลย เอาเลยแล้วแพนด้ารออยู่ เคี้ยวเคี้ยว อุ้ย เป็นไงพี่กุ๊กกุ๊กรสชาติเขาอ่ะ มีพลังหรือยังลองยกแขนดิ มีพลัง มีพลังเพิ่มขึ้นไหม เฮ้ย
ว่ามันทำไมรสชาติไม่เหมือนไข่ธรรมดา
โอ้โหก็บอกว่ามันเป็นไข่วิเศษ
มันมันมากเลยอะมันแล้วก็แบบ เค็มๆอะ
อร่อยไหม อร่อยไหม โอ้ทำไมคนอื่นเขาบอกอร่อยกันนะพี่กุ๊กกุ๊ก
ทำไมอะ
อืมคนอื่นเขาบอกอร่อยกันนะ
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาว่าคนอื่นเขาเคยกินไข่วิเศษ
อ๋อก็ไข่วิเศษนี่ไง มาจากฟาร์มไงพี่กุ๊ก
ฟาร์มอะไรคะ
ฟาร์มไข่ที่เขาผลิตออกมาแบบ rare item อ่ะคนธรรมดาไม่ได้กินง่ายๆนะพี่กุ๊ก
บอกมานะว่าไข่อะไร
พี่กุ๊กพี่กุ๊กรู้จักตำนานไหม ตำนาน ไก่ทองกับชาละวันนะพี่กุ๊กรู้จักไหม
ตัวเหี้ยเหรอ
ไม่ใช่ใครไปเอาตัวเหี้ยให้กินล่ะพี่กุ๊ก ตัวเล็กนิดเดียวตัวเอี้ย
ตาจะไหลแล้วนี่ไข่อะไร
ไข่ จระเข้ยักษ์พี่กุ๊กกุ๊ก
อ้าไข่จระเข้
อร่อยพี่กุ๊กกุ๊ก
แกล้งกันเหรอน้ำตาไหลแล้วเนี่ย
โอ้ย ไม่ใช่จิ้งจกตุ๊กแกซะหน่อยแค่จระเข้เอง ลูกเนี่ยกินไปแล้วนะพี่กุ๊ก เดี๋ยวคืนนี้อ่ะ
อะไร
กุ๊กหางงอกแน่เลยแต่ตัวมีเกล็ดขึ้นเต็มเลยนะ
เอ อ ดูคนพี่กูกินไข่จระเข้อะ
พี่กุ๊กแปลงร่างจระเข้แน่เลยคืนเนี่ย
แพนด้าแพนด้ากิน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 ไปเลยเฮ้ยไปแล้ว
โอ้ยแพนด้ายังคายเลยพี่กุ๊ก เฮ้ยเฮ้ยกินกินอยู่กินอยู่ เฮ้ย เป็นจระเข้แพนด้าพี่กุ๊ก